สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ คนเก่าคนเดิมมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาทุกคนนะคะมาทำห่อหมกนะคะ เนื้อไก่บดของเรานะคะ ใส่ดอกกล้วยนะคะ รับประทานกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็มาดูวัตถุดิบเลยค่ะ ว่าเราจะต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะคะ ในวันนี้วัตถุดิบของเราก็จะมี เนื้อไก่บดนะคะที่เรานำมาใช้ทำห่อหมกในวันนี้นะคะ และเราก็จะมีปีกล้วยหรือดอกกล้วยค่ะ ต้นหอมนะคะ ผักชี ใบแมงลัก ใบมะกรูด ข่าตะไคร้ พริก หัวหอม เกลือ ชูรส น้ำปลาร้า หรือใครจะใส่รสดีก็สามารถใส่ได้นะคะ และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในวันนี้ก็คือใบตองของเรานะคะ ไม้สำหรับคัดใบตองของเรานั่นเองค่ะ มาเลยค่ะ เรามาลงมือทำกันได้เลย ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะนำเกลือนะคะ ลงมาใส่ลงไปในน้ำเปล่าของเรานั่นเองค่ะ เคล็ดลับนะคะในการที่ไม่ทำให้ดอกกล้วยดำนะคะ หรือปีกล้วยของเรา เวลาเรานำไปทำอาหารนะคะ จะได้น่ารับประทานนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะมาตัดหัวกล้วยท้ายกล้วยนะคะ แล้วก็ผ่าครึ่งนะคะ เราก็จะแกะนะคะ เอาเพียงแค่กาบกล้วยนะคะ ที่มีความอ่อนนั่นเองค่ะ ลงไปแช่ในน้ำเกลือนะคะ แกะไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถ้าช่วงไหนที่แบบอ่อนมากนะคะ ช่วงยอดๆของดอกกล้วยนะคะ เราก็จะไม่แกะเกสรออกนะคะ เราจะใช้ไปเลยนะคะ แช่น้ำไว้ค่ะ เคล็ดลับดีๆนะคะ การที่เรานำดอกกล้วยนะคะ แช่น้ำเกลือนะคะ มันก็จะทำให้กล้วยของเราเป็นสีขาวน่าทานนั่นเองค่ะ ต่อมาเราก็จะนำนะคะ ปีกล้วยดอกกล้วยของเรานะคะ มาซอยนะคะ เป็นชิ้นบางๆนะคะ สำหรับที่เราจะนำไปทำห่อหมกนั่นเองค่ะ ตอนนี้ปลีกล้วยเราก็หั่นเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราก็จะมาหั่นเครื่องต่างๆของเราไม่ว่าจะเป็นข่าตะไคร้นะคะ แล้วก็พริกสดนะคะ เครื่องต่างๆของเราหั่นเป็นฝอยๆนะคะ จะได้โขลกหรือตำง่ายๆนั่นเองค่ะ ตอนนี้วัตถุดิบต่างๆของเรานะคะ ก็เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ยังเหลือที่เราจะไปโขลกพริกแกงนั่นเองค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายของเราในการเตรียมวัตถุดิบของวันนี้นะคะ เราก็จะไปโขลกพริกแกงกันเลยค่ะ ต่อมานะคะ วัตถุดิบเตรียมพร้อมทั้งหมดแล้ว เราก็จะมาปรุงรสค่ะ ใส่เนื้อไก่ลงไปนะคะ ตามลงไปด้วยพริกแกงของเรา และสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยวันนี้ก็คือปลีกล้วยของเรานั่นเองค่ะ ใส่ปลีกล้วยลงไปเลยค่ะ เราก็จะมาปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ ชูรส เราก็จะคลุกเคล้านะคะ ให้เข้าน้ำเข้าเนื้อนะคะสำหรับอดอกกล้วยแล้วก็เนื้อไก่ของเรานะคะ เราก็จะคลุกเคล้าไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเนื้อไก่ของเราจะได้ที่แล้วนะคะ เมื่อเราคลุกไก่นะคะ เข้าน้ำเข้าเนื้อเราก็จะใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยค่ะ และเราก็จะขยำนะคะ ให้หอมของเรานะคะ ยุบตัวนะคะ เมื่อหอมของเรานะคะ ยุบตัวแล้วเราก็จะนำนะคะ ไก่ของเรานะคะ มาห่อหมกด้วยใบตองนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ เราจะทำห่อหมกให้สวยงามนะคะ ใบตองไม่แตกนะคะ เราก็จะนำใบตองของเรานะคะ มาอบนะคะ ควันของน้ำร้อนนะคะ ให้ใบตองของเรานะคะ มีความอ่อนนุ่มนะคะ เวลาห่อนะคะ ใบตองของเราจะได้ไม่แตกนั่นเองค่ะ และจะได้มีความสวยงามนะคะ ห่อได้อย่างง่ายดายนั่นเองค่ะ หรือใครจะสามารถนะคะนำใบตองไปตากแดดก็ได้นะคะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าใบตองของเราจะหมดนะคะ เมื่อใบตองของเราหมด เราก็จะมาจัดเตรียมนะคะ ห่อหมกกันเลยค่ะ ห่อหมกของเรานะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็จะทำได้ง่ายๆนะคะ เราก็จะนำใบตองนะคะ มาแล้วก็กะปริมาณนะคะของ ไก่ของเรานะคะ ว่าจะใส่น้อยใส่มากแค่ไหนนะคะ จะได้พอดีกับใบตองของเราและมีความสวยงามเมื่อห่อออกมานะคะ นี่แค่นี้ก็ สวยงามแล้วค่ะ กับขั้นตอนง่ายๆของเรานะคะ เราก็จะทำไปเรื่อยๆเช่นเดียวกันนะคะ จนกว่าเราจะห่อหมกของเรานะคะ เสร็จสิ้นนั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็ห่อหมกเรียบร้อยนะคะ เราก็จะนำห่อหมกของเรานะคะไปนึ่งค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราจะใส่ห่อหมกทั้งหมดของเรานะคะ ลงไปในหม้อนึ่งของเรานั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าห่อหมกของเราห่อออกมาได้สวยงามมากๆเลยนะคะ นี่เราก็จะมาจัดเรียงใส่นะคะ หม้อของเรานะคะ เพื่อที่จะนึ่งนะคะ เราจะปิดฝานะคะ ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ไก่ของเรานะคะจะสุกไม่ยากนะคะ เพราะว่าเป็นไก่บดของเรานั่นเองค่ะ ผ่านไป สามสิบ นาทีนะคะ เราก็จะมาเปิดดูหม้อของเรานะคะ ว่าไก่ของเรานะคะ สุกหรือยัง ว้าว กลิ่นหอมทะลุฝาหม้อออกไปเลยค่ะ สีสันก็สุดยอดเลยค่ะ ไปเลยค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็จะไปจัดเตรียมใส่จานและก็ภาชนะของเรานะคะ ไปดูกันค่ะว่าน่ารับประทานมากแค่ไหนนะคะ สำหรับห่อหมกไก่ใส่ดอกกล้วยของเรา มาดูกันได้เลยค่ะ ว้าว กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ สีสันก็ดูได้เลยค่ะว่าน่ารับประทานมากแค่ไหนนะคะ ไปเลยค่ะ เราก็เตรียมพร้อมที่จะนำข้าวสวยร้อนๆหรือข้าวเหนียวนะคะ มารับประทานได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆคนเลยค่ะ ที่เข้ามาดูมากดรับชม มากด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่องน้องนางสะใภ้อิงแลนด์ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างมากค่ะ และรอชมกันคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ